สุขสันต์วันเกิด สิบสาม ขวบนะโอลิฟ สุขสันต์วันเกิดนะคะลุงโอลิฟ แต่รู้ไหมคะ ว่าการดูแลสุนัขที่สูงอายุนั้นจะแตกต่างจากการดูแลสุนัขทั่วไปนะคะ แตกต่างมากไหมคะคุณหมอ อยากรู้ใช่ไหมคะ หมอจะบอกให้ฟังค่ะ จริงๆ แล้วสุนัขแต่ละพันธุ์และแต่ละตัวก็ล้วนมีอายุที่ต่างกันไป เมื่อสุนัขของเราอายุมากขึ้น อวัยวะต่างๆ ก็จะเสื่อมสภาพและสึกหรอลง ความต้านทานโรคก็จะลดลง เพราะฉะนั้นเหล่าทาสหมาทั้งหลายจึงอาจจะต้องดูแลเอาใจใส่เขาเป็นพิเศษนะคะ อย่างแรกเลย แน่นอนว่าอาหารสำหรับน้องหมาเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ วันนี้หมอจะมาบอกทริคดีๆสำหรับการดูแลสุนัขสูงวัยกันค่ะ สิ่งสำคัญและจำเป็นมากสำหรับสุนัขสูงวัยก็คือ อาหารที่มีโอเมก้าสาม วิตามิน เกลือแร่ ที่จะต้องเพิ่มเติมลงไปในอาหารของสุนัขที่เป็นอาหารอ่อนและย่อยได้ง่ายอะแต่หมอบอกไว้ก่อนนะคะ ว่าจะต้องให้น้องหมารับในปริมาณที่เหมาะสมในแต่ละมื้อเท่านั้นนะคะ ไม่งั้นอาจจะส่งผลต่อปัญหาสุขภาพของน้องหมาในอนาคตได้ค่ะ สิ่งต่อมาเป็นเรื่องของเหงือกและฟัน เราควรแปรงฟันให้สุนัขอย่างน้อยสองครั้งต่อสัปดาห์ นอกจากนั้นต้องหมั่นตรวจดูฟันและเหงือกของน้องหมาอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับสุนัขด้วยนะคะ สิ่งสุดท้ายที่สำคัญก็คือ ประสาทสัมผัสต่างๆ เช่น การดมกลิ่น การได้ยิน และการมองเห็นของน้องหมา เพราะเมื่อแก่ตัวลงก็จะเสื่อมไปตามอายุไขด้วย โดยสุนัขที่อายุเยอะขึ้นจะเสี่ยงกับการเป็นต้อกระจกที่ดวงตาอีกด้วย สำหรับสุนัขแก่ต้องตรวจสุขภาพให้บ่อยขึ้นอย่างน้อยทุก หก เดือน ฉีดวัคซีนและกินยาถ่ายพยาธิให้ครบตามที่สัตวแพทย์สั่งด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของการดูแลสุนัขสูงวัยเท่านั้น เพราะเขาคือคนสำคัญในครอบครัว ควรหมั่นดูแลรักษาให้ความรักเพื่อที่เขาจะได้มีความสุขและอยู่กับเราไปนานๆนะคะ วันนี้หมอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อยู่ด้วยกันไปนานๆนะโอลิฟ ติดตามความน่ารัก สนุกตื่นเต้น ในรายการ บ๊อก Vlog ที่ YouTube และ Facebook Thailand International Dog Show นะคะ